สวัสดีครับก็กลับมาพบกันอีกแล้วครับสำหรับการวิเคราะห์วิจารณ์ มวยชอบก่อนชก ทัศนะ ในรายการมวยไทย7สีประจำวันอาทิตย์ที่ 17 มีนาคม 2567 คู่มวยก็ถ่ายทอดสดเวลาบ่าย 2 โมงครึ่งเช่นเคยครับคู่แรกนี้เป็นมวยรอบปูน เสือ 8 คนรอบ 8 คนสุดท้ายครับเป็นการพบกันระหว่างเจ้าเป๊กปตท.ทองทวีจะพบกับฉลามเงินสิงห์มาวิน คู่นี้ชก 112 ปอนด์มวยคู่นี้ดูว่าเจ้าเป๊กปตท.ทองทวีนี้ดูว่าเขาปั้มตีแข็งแรงแข็งแกร่งอาวุธครบเครื่องหลากหลาย น่าจะชนะเจ้าฉลามเงินสิงห์มาวินที่ดูว่าเป็นมวย จังหวะเตะต่อยมีหมัดมีศอกอาวุธครบเครื่องหลากหลายแต่ดูว่า น่าจะพ่ายลูกเข่าน่าจะแพ้ลูกเข่าให้กับเจ้าเป๊กปตท.ทองทวีจึงให้เจ้าเป๊กปตท.ทองทวีนี้น่าจะเอาชนะได้ คู่ที่2ของรายการนี้ยังเป็นมวยรอบปูนเสือ รอบ8คนสุดท้ายสาย A เป็นการพบกันระหว่างเจ้าโชคพิชิตโชติบางแสนจะพบกับใจสิงห์ลูกเจ้าแม่ใส่ทอง คู่นี้เคยต่อยกันมาแล้วเป็นทางฝ่ายเจ้าใจสิงห์ลูกเจ้าแม่ใส่ทองนี้เป็นฝ่ายชนะคะแนนมาได้เจอกันวันนี้ยังมองว่าเจ้าใจสิงห์ลูกเจ้าแม่ใส่ทองนี้น่าจะใช้ลูกมีหมัดมีศอก ดูว่าลูกหมัดลูกศอกนี้ฟันได้หนักได้แรงและเข่าปั้มตีแข็งแรงแข็งแกร่งน่าจะชนะเจ้าโชคพิชิตโชติบางแสนที่รู้ว่า เป็นมวยเตะหนักต่อยแรงอาวุธหนักแรงแต่รู้ว่าความเป็นมวยนี้จะน้อยกว่า ดูว่าน่าจะแพ้ ให้กับเจ้าใจสิงห์จึงให้เจ้าใจสิงห์นี้น่าจะใช้ลูก จังหวะฝีมือครบเครื่องอาวุธหลากหลายเหลี่ยมเชิงที่เหนือกว่าอาวุธที่รวดเร็วและอาวุธ ที่ดีกว่าน่าจะชนะย้ำแค้นได้อีกครั้ง คู่ที่3รองคู่เอกของรายการนี้เป็นการพบกันระหว่างเจ้าเพชรก้องฟ้า วอเทคโนหลวงปู่สวงจะพบกับสุดหล่อสจโต้งปาจีน คู่นี้ชกกัน115 ปอนด์ มวยคู่นี้เคยต่อยกันมาแล้ว เป็นทางฝ่ายเจ้าเพชรก้องฟ้าวอเทคโนหลวงปู่สวงนี้เป็นฝ่ายชนะน็อกมาได้ เจอกันวันนี้ มาเจอกันที่ช่อง7เจ้า เพชรก้องฟ้านี้เป็นมวยจังหวะเตะต่อยเขามีตีมีโต้ อาวุธหลากหลายอาวุธครบเครื่อง มีศอกฟันได้หนักได้แรง มีลูกหมัดลูกศอกเขาก็มีตีมีโต้ส่วนเจ้าสุดหล่อสจโต้งปาจีนนี้ก็มีลูกศอก และลูกเข่าปั้มตีแข็งแรงแข็งแกร่งเข่าล็อกลัดมัดตี แต่ดูว่า โดนหมัดโดนศอกไม่ค่อยได้คู่นี้จึงชอบไปที่เจ้าเพชรก้องฟ้าวอเทคนูหลวงปู่สวงนี้น่าจะชนะ ย้ำแขนได้อีกครั้ง คู่ที่4คู่เอกของรายการนี้เป็นการพบกันระหว่างเจ้าสมิงดำชอจรบูลจะพบกับเพชรพลันชัยหรือเพชรผ้าเบรกคอมแพคคู่นี้ชกกัน128 ปอนด์ มวยคู่นี้ เจ้าสิงห์ดำชอจรบูลนี้เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องเหลี่ยมเชิงดี เขา ปั้มตีแข็งแรงแข็งแกร่งส่วนเจ้าเพชรพรัญชัยนี้เป็นมวย จังหวะเตะต่อยหนักแรง มีหมัดมีศอก เขาปั้มตี คู่นี้ชอบไปที่เจ้าสมิงดำชอจรบูลดูว่าเป็นมวย เดินได้ถอยได้ มีอาวุธครบเครื่องหลากหลายเหลี่ยมเชิงดีเขาปั้มตีมีตีมีโต้ส่วนเจ้าเพชรพรัญชัยนี้เป็นมวยมีหมัดมีศอกเป็นมวยเข่าปั้มตีแต่รู้ว่าเป็นมวยเข่าที่ออกอาวุธช้า เข่านี้ยกขาไม่ค่อยขึ้นเป็นมวย รูปร่างดีแต่ ตีเข่านี้ไม่ดีเท่าไหร่คู่นี้จึงชอบไปที่เจ้าสมิงดำชอจรบูลนี้น่าจะใช้ลูกเหลี่ยมเชิงที่เหนือกว่าเอาชนะได้มวยชอบ 80% ชอบไปที่เจ้าสมิงดำชอจรบูลคู่ที่ 4และมวยชอบ 90% นี้ ชอบไปที่เจ้าใจสิงห์ ลูกเจ้าแม่ไทรทอง คู่ที่ 2